อัตราแลกเปลี่ยนเช้าวันนี้ของตลาดไทย เปิดตลาดที่ระดับ 35 บาท 31 สตางค์โดยประมาณค่ะ ภาพรวมต่างๆ เหล่านี้จะส่งผลต่อการลงทุนในตลาดหุ้นไทยอย่างไรบ้าง ติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณวิจิตร อารยพิสิทธิ์นักกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ Liberator ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เปิดสัปดาห์มาหุ้นไทยก็ถอยลงไปอีกแล้วนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นไทยแล้วเรามองยังไงบ้างครับ
ครับภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าสัญญาณของตัวตลาดเนี่ยตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ปรับฐานลงมาต่อเนื่องนะครับแล้วก็หลุด 1,400 สัญญาณของตัวการเปิดตลาดวันนี้ก็ถอยต่อเนื่องนะครับเพราะว่าสัญญาณโมเมนตัมผมว่าความเชื่อมั่นของตลาดเนี่ยยังค่อนข้างหดตัวลงมากๆเลยแหละนะครับก็ระยะสั้นเนี่ยทิศทางของตัวนี้ก็คงไปดูในเชิงของตัวเทคนิคเนี่ยจะเห็นว่ามันหลุดลงมาหลุด
อืม อืม
1,400 เนี่ยก็อาจจะวิ่งลงมาปิด gap เช้าเนี่ยปิดแล้วด้วยนะครับแล้วก็ test range trend line สุดท้ายนะครับต
ครั้บ
องบอกว่าตอนนี้เนี่ย1386เป็นแนวรับสุดท้ายที่ห้ามหลุดสัญญาณที่เราไปดูเนี่ยในเชิงของโมเมนตัมเนี่ยสัปดาห์นี้ก็คงดูหลายๆอย่างนะครับการกระตุ้นความเชื่อมั่นเช้านี้เนี่ยต้องบอกว่ามีการพูดคุยกันเรื่องของประเด็น short sell เนี่ยระหว่างโบรกเกอร์กับฝั่งของตัวตลาดแล้วก็กลต.เพิ่มเติมนะครับต้องดูว่าจะมีจังหวะในการ
ฮะ
action เนี่ยมีอะไรออกมาบ้างไหมในการที่จะ action แรงๆเพื่อให้ตลาดมันมีความเชื่อมั่นกลับขึ้นมาอีกขาหนึ่งขณะที่ภาพรวมของการเหวี่ยงของตัวตลาดต่างประเทศตอนนี้ต้องบอกว่า อีเวนต์สัปดาห์นี้สำคัญมากอย่างเช่นฝั่งของตัวน้ำมันเนี่ยจะมีสิ้นสัปดาห์เนี่ยวันที่30มีพวกของการประชุมโอเปกที่เลื่อนมาก็
ครับ
ลดความเชื่อมั่นลงมาเยอะเหมือนกันนะครับสัญญาณของตัวน้ำมันเนี่ยถอยลงมาเรื่อยๆนะครับทีนี้ก็อาจจะเป็นแรงกดเข้ามาเพิ่มเติมนะครับบวกกับภาพรวมของตัวบ้านเราเนี่ยช่วงปิดเดือนเนี่ยจะมีจังหวะในการ
ครับ
rebalance ด้วยนะครับทั้งฝั่งของตัว MSCI rebalance ซึ่งรอบนี้เราเป็นภาพของการเน็ตออกนะครับก็คือมี fund flow ไหลออกนะครับขาอีกขาหนึ่งก็คือเรื่องของพวกการปรับดัชนี SET 50 SET 100ที่ใกล้จะใช้ Data เนี่ยสิ้นสุดลงในสิ้นเดือนนี้เลยเนี่ยทุกอย่างมันค่อนข้างผันผวนเพียงแต่ว่าโดยรวมเนี่ย overall ก็คือภาพรวมของปัจจัยลบเนี่ยมันมากกว่าปัจจัยบวกก็กลายว่าอยู่ในโซนของการปรับฐานเพื่อรอสู้ในบริเวณแนวรับสำคัญที่1386แล้วกันครับ
ค่ะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยนะคะมันใกล้แนวรับเต็มที ถ้าหลุดแนวรับนี้ไปเนี่ยเราประเมินแนวรับใหม่อยู่ที่สักประมาณเท่าไหร่คะ
ครับแน่นอนครับคือถ้าเกิดหลุด1386อันนี้คือหลุด trend line ที่เรายกตัวสูงขึ้นมาเรื่อยๆจาก1360 1380นะครับเดี๋ยวนี้ภาพรวมการถอยลงไปขาหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าไม่สวยนะครับแล้วก็อาจจะวิ่งลงไปเนี่ย test range low เดิมได้เหมือนกันก็คือประมาณสัก 1,360 กว่าจุดแถวๆนั้นได้เลยนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าหลุด1386อาจจะต้องเก็บมือนิดนึงสำหรับคนเก็งกำไรนะครับส่วนตัวลงทุนคล้ายๆกันคืออาจจะรอลงไปล่างเพื่อสะสมหุ้นในจังหวะที่ตลาดมั่นใจกว่านี้นะครับ
อืม ครับ เออ หลักๆคือเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นอย่างเดียวเลยหรือเปล่าครับมันมีข่าวร้ายหรือว่ามีปัจจัยที่มันกดดันในเชิงพื้นฐานสำหรับบ้านเราหรือไม่ครับ
คือในเชิงพื้นฐานเนี่ยต้องบอกว่าเราอยู่ในโซนที่เรียกว่า ปัจจัยบวกๆเนี่ยยังไม่ค่อยมีมาก
อืม
นะครับในฝั่งตัวคาดหวังเนี่ยเช่นเรื่องของตัวท่องเที่ยวต้องยอมรับว่าสัญญาณภาคประชาชนเนี่ยอย่างตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ย
ครับ
มาต่ำกว่าเป้าอันนี้ก็เป็นค่าของการลดความคาดหวังแล้ว ภาพรวมของการบริโภคที่เรามองกันจริงๆตัวเลขมันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเนี่ยเพียงแต่ว่า สัญญาณของการที่จะ boost ไปแรงเนี่ยก็ยังไม่เกิดขึ้นอย่างเช่นมาตรการต่างๆของตัวภาครัฐเนี่ยที่อาจจะรอในการที่จะปลดล็อกเนี่ยในช่วงไม่ว่าจะเป็นต้นปีนะครับ EV Fund หรือว่ากลางปีเนี่ยพวก Digital Wallet ต่างๆเนี่ยพวกนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งในการดึงเม็ดเงินก็ได้นะครับเพราะว่าปลายปีจะใช้จ่ายจริงๆอาจจะชะลอนิดนึงอาจจะไปรอที่มีการ action ของตัวมาตรการก่อนอะไรเงี้ย ท้ายสุดก็คือกลายว่า สัญญาณมันก็กลายเป็นว่าไม่ได้ boost กลับขึ้นมาแรงๆเป็นภาพของการที่ทรงๆนะครับก็เป็นทีที่ค่อนข้าง อึดอัดในช่วงนี้นะครับบวกกับสัญญาณของตัวพวกประเด็นต่างๆที่เราเห็นกันเนี่ยการลดความเชื่อมั่นพวก program trading ที่พอเปิด volume มาแล้วเนี่ยเห็นว่าสัญญาณของตัว volume เนี่ยค่อนข้างมีนัยสำคัญต่อการลงทุนในตลาดบ้านเราประมาณ 40% เลยจากที่ย้อนกลับไป5ปีแล้วมันอยู่สักประมาณ 20-25% ตอนนี้ดึงขึ้นมาเกือบครึ่งหนึ่งของ volume ตลาดเลยเนี่ยการเล่นตลาดก็ต้องมองมาว่าพอมันขาลงแล้วเจอภาพรวมของ program trading ที่เยอะเนี่ย
ครับ
นักลงทุนก็สู้ไม่ไหวนะครับก็กลายว่าต้องรอการ
อืม
action ของตัวภาครัฐให้มากกว่านี้นิดนึง
ครับ
ค่ะ จังหวะที่สู้ไม่ไหวแบบนี้หลายคนท้อแท้ไปแล้วนะคะ เราแนะนำการลงทุนยังไงบ้างคะ
ภาพรวมถ้าเกิดมองกลางนิดนึงนะครับกลางนิดนึงคือปีหน้าเนี่ยแม้ว่าทุกอย่างมันยังแย่ๆอยู่
ค่ะ
GDP อาจจะไม่ได้ดีมากจริงแต่ว่าดูจากปีนี้ไปปีหน้าเนี่ยสัญญาณ GDP เราเนี่ยอาจจะอยู่ในโซนสักประมาณ 3% กว่าจากปีนี้สักประมาณ 2% กว่าก็ยังเห็นรูมในการที่ขยับขึ้นหรือ
ครับ
สิ่งแย่ๆในปีทุกอย่างเนี่ยมันคือการทำให้ฐานปีนี้ที่ต่ำเช่นนักท่องเที่ยวปีนี้เป้าหมายตอนแรกเป้าหมายไว้30ล้านไปไม่ถึงนะครับก็กลายว่าโอเค20กว่าล้านก็เป็นฐานที่ต่ำที่รอลุ้นในปีหน้าเนี่ยปีนี้คือเศรษฐกิจมันฟื้นแบบค่อยเป็นค่อยไปถ้าทุกอย่างปีหน้ามีจังหวะที่ดีขึ้นเนี่ยก็ยังมีรูมในการขึ้นขณะที่ราคาหุ้นต้องบอกว่ามันลงมา
อา อา
ในระดับหนึ่งค่อนข้างเยอะแล้วแหละนะครับทำให้พื้นฐานของบ้านเรา
ครับ
valuation ก็ไม่ได้แพงก็กลายว่าคงต้องค่อยๆต่อรองราคานิดนึงแล้วก็รอในจังหวะการสะสมเพียงแต่ว่าหน้าหุ้นใหญ่โซนเนี่ยแม้ว่าจะถูกนะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่เราเห็นการเบี่ยงของราคาการขายของตัวฟันโฟของต่างชาติเนี่ยอาจจะต่อรองราคาได้อีกระดับหนึ่งนะครับยังไม่ต้องรีบมากนะครับก็รอจังหวะย่อ
อา อา
เป็นภาพของการค่อยๆตั้งรับนะครับรอให้มันตลาดมันแน่นกว่านี้ก่อนตอนนี้ต้องยอมรับว่ายังเป๋พอสมควรสำหรับตัวตลาดบ้านเรานะครับ
ครับณจุดตรงไหนที่ อาจารย์เพชรมองว่า เราจะเข้าซื้อได้อย่างสบายใจแล้ว
คือส่วนตัวผมนะถ้าเกิดในเชิงของตัวปัจจัยพื้นฐานนะครับภาพรวมของการที่เกิดสัญญาณของการ panic sell แล้วก็พยายามมีแรงดึงกลับโมเมนตัมของตัว ราคาแท่งเทียนวันนั้นๆเนี่ยมีการกระแทกยาวแล้วดึงกลับเนี่ยแบบเนี้ยเป็นจุดหนึ่งแสดงว่ามันมีแรงสู้กลับขึ้นมาแต่ถ้าเกิดวันไหนตามตลาดมันเป็นภาพของการซึมลงซึมลงซึมลงอย่างเงี้ยภาพรวมแบบนี้มันเหมือนกับต้มกบนิดนึงคือแบบ
อืม
ไม่จบสักทีอะไรเงี้ยครับเนี่ยต้องยอมรับให้เกิด reversal pattern คือการกลับตัวของตัวดัชนีจริงๆนะครับแต่ถ้าเกิดเชิงของ
ครับครับ อืม
valuation เนี่ยระดับที่ต่ำกว่า 1,400 จุด อันนี้ต้องยอมรับว่าเซ็ตไม่แพงนะครับ ต่ำกว่า 1,400 ก็พยายามค่อยๆมอนิเตอร์ตลาดนิดนึงว่าตลาดสู้หรือยัง
ฮะ
แต่โซนต่ำ 1,400 เนี่ยยังเชื่อมั่นว่าเป็นเลเวลที่คนถือระยะกลางนิดนึงแล้วทุกอย่างมันกลับมาดีขึ้นน่ะ เข้ามาคุยเรื่องของ valuation มากขึ้นพื้นฐานมากขึ้นเนี่ย
ครับ
จุดนี้เป็นจุดที่ไม่แพงครับ
ค่ะ งั้นสแกนหาหุ้นที่มีโอกาสอาจจะได้รับอานิสงส์ได้โอกาสขึ้นก่อนคนอื่น พอจะมีบ้างไหมคะ
คือถ้าดูโซนเนี้ยผมว่าต้องเป็นหน้าหุ้นที่ไซส์ไม่ได้ใหญ่มาก เป็นหน้าหุ้นที่อยู่ในโซนล่างนะครับ
ค่ะ
และมีอีเวนต์หรือว่าปัจจัยต่างๆเฉพาะตัวที่ใส่เข้ามา ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มเดินเรือในโซนเนี้ยผมว่าราคาหุ้นอยู่ในโซนค่อนข้างล่างนะครับ แล้วก็ตอนนี้เห็นว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของตัวฝั่งจีนน่ะออกมาเยอะขึ้น กระตุ้นในฝั่งของตัวพวก infrastructure นะครับ ก็คือ มี demand ในการใช้ถ่านหินใช้เหล็กอะไรต่างๆ พวกเนี้ยมันจะทำให้ demand ของการขนส่งพวกเรือเทกองเนี่ยจะค่อยๆกลับมา ล่าสุดเห็นว่าดัชนี BDI ของตัวฝั่ง ค่าระวางเรือเนี่ยปรับตัวขึ้นทะลุ 2,000 จุดขึ้นมาแล้วนะครับ
ครับ
วันศุกร์บวกขึ้นมา 13% ภาพแบบนี้ก็อาจจะเป็นภาพของ การเพิ่มแรงเก็งกำไรในกลุ่มพวกนี้กลับขึ้นมาเพิ่มเติม ซึ่งถ้าเราดูเป็นภาพใหญ่นิดนึงคือ quarter 4เฉลี่ยเนี่ยเราผ่านมาแล้ว2เดือนจาก3เดือนเนี่ย เฉลี่ยแล้วมันปรับตัวขึ้นจากราคา average ในช่วงของ quarter 3เนี่ยสักประมาณ 40% แล้วในเชิงของตัวดัชนี BDI นะครับแล้วก็ในเชิงของตัวดัชนีของตัว
ครับ
BHSI เนี่ยซึ่งลิงก์กับตัวหน้าหุ้นกลุ่มเรือเทกองบ้านเราเนี่ยมากกว่าเนี่ย
อืม
ปรับตัวขึ้นสักประมาณ 32% Q on Q เนี่ยตอบโจทย์คือ Q3 มันจะแผ่วไปนิดนึงแต่ Q4 เนี่ยสัญญาณหน้าหุ้นพวกนี้น่าจะมีกำไรที่กลับมาก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งในการเก็งกำไรได้นะเพราะว่าราคาหุ้นยังเล่นต่ำกว่าพื้นฐานทางบัญชีก็คือ book value อยู่
โอเค
นะครับอย่างเงี้ยผมว่าโอเคพอได้ครับสำหรับการเก็งกำไร
ได้เลยครับวันนี้ขอบคุณคุณวิจิตรนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ